สวัสดีทุกท่านนะคะ วันนี้จะเป็นวิดีโอสำหรับผู้ป่วยเคสจริงนะคะ อันนี้หมอขออนุญาตคนไข้แล้วก็ญาติไว้แล้วนะคะ เป็นเคสที่น่าสนใจนะคะ เป็นเคสของเออคุณพ่อนะคะ อายุ เจ็ดสิบห้า ปีค่ะ เป็นไตเรื้อรังระยะ สาม บี นะคะ ตอนนี้เปอร์เซ็นต์ไตยังค่อนข้างจะโอเคอยู่นะคะ เปอร์เซ็นต์ไต จี เอฟ อาร์ เนี่ย สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็เทียบกับ หนึ่ง เดือนที่แล้วเนี่ยเท่าๆเดิม แต่ว่า บี ยู เอ็น ขึ้นนิดหน่อยนะคะ อันนี้ก็เลยสอบถามข่าวๆค่ะว่าใน หนึ่ง เดือนที่ผ่านมาค่ะ เกิดเรื่องราวอะไรบ้างนะคะ มีปัญหาในการทานอาหารอะไรหรือเปล่านะคะ ปรากฏว่าท่านนี้ค่ะเล่าให้ฟังนะคะว่าอาหารที่นักกำหนดอาหารแนะนำไปคราวที่แล้วปรากฏทานไม่ไหวใช่ไหมคะคุณพ่อ ไม่อร่อย
เป็นเป็นยังไงบ้างนะ
ใช่
ค่ะคุณพ่อเล่าให้ฟังหน่อยค่ะ
คะคุณพ่อ อาหารเป็นยังไงบ้างนะคะ
อืมไม่ค่อยได้ยินเท่าไหร่ครับเสียงดัง
อ๋ออาหารอาหารที่สัดส่วนที่นักกำหนดอาหารแนะนำไปคุณพ่อทานแล้วเป็นยังไงบ้างนะคะ
มันมันไม่มันบ่มันบ่บ่แซ่บบ่หยังหั้นนะมันอ่ามันบ่แซ่บเราก็เลยเอ่อกินได้อยู่แต่ว่ามันบ่แซ่บเรากินน้อยหนึ่ง
มัน อ๋อมันบดแซ่ บมันบดแซ่บ กินหน่อยนึงส่วนมากเมนูที่ทานอยู่ปัจจุบันนะคะเป็นเมนูอะไรคะ
อ่า
ก็ไปเป็นพวกย่าง แบบปลาอะไรอย่างเงี้ยมามาย่างอะไร
ย่าง อ่
อ่า
ปิ้งมา
า
ปิ้งย่างอะไรอย่างเงี้ย
ย่างเออ
อ่าเป็นเป็น
ปิ้ง ว่า
ใส่
เป็น
ซีอิ๊วแล้วก็ซีอิ๊วขาวแล้วก็ย่างแบบ
อ่าโอเค
เฉยๆแล้วหรือว่าทอดอย่างนี้ก็ทอดทอดธรรมดาแล้วผักทานก็ผักผักแบบลวกอ่ะ
อ่าโอเค
ให้เขาทานอย่างนี้เอา ให้เขาทานหรือผักผัดอย่างเงี้ย
ก็คือ ค่ะก็คือมีข้าวมีปลาย่างปลาทอดแล้วก็มีผักลวกผักต้มอย่างเงี้ยใช่
มี อ่า
บางเทื่อเราต้องการอยากกินชิ้นแห้งสินะ
ไหมคะ อ
เออ
อ่าชิ้น
่า
แห้ง
แห้งเอามามาตากเอามา
แล้วเขาจะทำเองเขาจะดูเอง
ปิ้งแล้วก็ทุบๆๆแล้วก็ใส่แจ่วเข้าใส่
ไม่ไปซื้อตลาดแล้วทำเองเนี่ย
อ่า
จะไม่ใส่ผงชูรสอะไรเนี่ยจะ
อืม
อ่า
ทำเอง
หมายถึงว่าเนื้อเป็นเนื้อเนื้อวัวอย่างเงี้ยนะคะเนื้อแดดเดียวหมูแดด
เนื้อใช้เนื้อเดียดเดียวมา
อ่า
เดียวคือปกติคนไข้ชอบทานเมนูแบบนี้อยู่แล้ว
อ่าใช่
พอลองมาเปลี่ยนเป็นปลาย่างปลาทอดก็เลยรู้สึกว่ามันมันรสชาติยังไม่ค่อยคุ้นเคยเท่าไหร่ใช่ไหมคะ
อ่า
ทานได้แต่มันน้อย
โอเค อ๋อแต่มันน้อยหมายถึงปริมาณของปลามันน้อยไปใช่ไหมคะ
อ่า มันบ่แซ่บถ้าเรากินน้อยมันบ่อาหารบ่อาหารบ่อาหารบ่แซ่บเรากินกินน้อย
ค่ะอ๋อมันบดแซ่บค่ะ
ทานทานที่เคยทานแบบโรงพยาบาลให้ทานมันรสจืดเกินไป
ค่ะ อ่า
เขาทานไม่ได้
อ๋อโอเค
ทานทั้งสองสามวันติดต่อกันทานเขาทานไม่ลงอย่างเงี้ยต้องได้เปลี่ยนอาหารบ่อย
ค่ะ
อ่าต้องเปลี่ยนเมนูบ่อยๆใช่ไหมคะเดิมทีคนไข้ชอบทานแกงชอบทานอะไรอย่างนี้ไหมคะแกงต้มต้มยำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ๆเนี่ย เออ ทาน ทานทานแบบแต่แกงส้มแกงก็ทานอย่างนั้นแบบแต่ว่าไม่ใส่ผงชูรสอะไรนะทานแต่ใส่
อ่า
ที่บ้านไม่ไม่ค่อยใส่ไม่ใส่
ที่
ไม่ใส่ผงชูรสอยู่แล้ว
ผงชูรสอยู่แล้ว
อืม
ค่ะทีนี้อ่าตอนตอนตอนหลังจากกลับบ้านไปอะค่ะของคนไข้มีทำแกงทำอะไรอย่างนี้ทานบ้างไหมคะ
มีค่ะมาทำอาหารปกตินั่นแหละค่ะ
อ่า โอเค
เพียงแต่ว่าลดเกลือลดอะไรลงต่างๆลดเครื่องปรุงลง
โอเค ค่ะรสชาติเป็นยังไงบ้างคะคุณพ่อพอพอทานได้ไหมคะ
อืมก็กินได้อยู่แต่ว่ามัน มันบ่ถึกปากเราก็กินน้อยๆขนาดนั้น่
อาโอเคหมายถึงว่ารสชาติอาจจะยังไม่คุ้นเคยนะคะคืออ่าทีเนี้ยอ่าในส่วนของข้าวประมาณหนึ่งมื้ออาหารนะคะสองทัพพีนี้คุณพ่อทานไหวไหมคะทานหมดไหมคะ
อ่า อ่า อืม
ทานไหว
หมดหมดอยู่ใช่ไหมคะอิ่มไหมคะ
หมดอยู่หมดค่ะแต่ส่วนมากจะทานข้าวเหนียว
อ๋อส่วนมากทานข้าวเหนียว
ไม่อยากให้เขาทานถ้าอยากให้เขาทานเขา
อ๋อ
แบบเขาเข้าหุงอ่ะเขาเขา
ข้าวเจ้าค่ะ
เออ เขาแกไม่ยอมมาอยากทานแต่ข้าวเหนียว
อยากทานข้าวเหนียวคุณพ่อตอนนี้ทานเป็นข้าวเหนียวหรือข้าวเจ้าอยู่คะ
กินอยู่เขาเขาเจ้าก็กินได้อยู่
ข้าวเจ้าก็ทานได้อยู่ค่ะทีนี้ทานเฉพาะข้าวแล้วคนไข้อิ่มค่ะ
อ่า แต่ว่า มันก็ขึ้นกับอาหารเนาะ
ค่ะ
อ่าถ้าสมมุติว่า
อาหารมัน
มีอาหารวันนั้นอาหารไทยแบบอาหารนั้นก็ทานได้
อาหารข้ออาหารจืดเรากินข้าวเจ้าได้แต่ว่า
อ่
สมมติว่า
อาหารรส
าโอเค
ทำลาบ
ชาติ
โอเคนะกำหนดอาหารเข้าใจ
ทำลาบอย่างเงี้ยก็ต้องทานกับข้าวเหนียวนะแกก็
โอเค
บังคับตัวเองไม่ได้ให้ไปทานข้าวเจ้าแกต้องทานข้าวเหนียวกับข้าวเหนียว
อ่าโอเคเข้าใจค่ะเมนูมันไม่เข้าอ่าก็เลย
อืมใช่
อ่า
ก็เลยอยากทานข้าวเหนียว
อ่า
จริงๆข้าวเหนียวคุณพ่อทานได้อยู่ค่ะแต่ว่าต้องคุมปริมาณให้เหมาะสมเพราะว่าข้าวเหนียวพลังงานจะสูงกว่าข้าวข้าวเจ้าที่เราทานอ่าทีเนี้ยพอปริมาณมันน้อยบางทีคุณพ่ออาจจะดูไม่อิ่มสำหรับการ
อ่า
ใช่ใช่อ่ะใช่
ทานข้าวเหนียว ทีเนี้ยคุณพ่อก็เลยจะต้องเพิ่มเพิ่มวุ้นเส้นนะคะเพิ่มกลุ่มที่เป็นแป้งปลอดโปรตีนกลุ่มวุ้นเส้น เส้นเซี่ยงไฮ้กลุ่มเนี้ยที่เป็นแป้งใสๆอันนี้คุณพ่อได้เพิ่มในมื้ออาหารด้วยไหมคะ
อืม
มีมีไหมคะ
วุ้นเส้นเขาก็ไม่ชอบทานเลย
ไม่ไม่ค่อย
อ๋อไม่ชอบใช่ไหม
ทำให้ทาน ถ้าถ้าถ้าผัดใส่ไข่ใส่อะไรโอทานแต่ถ้าถ้าสมมติไปไปเก่งแบบที่โรงพยาบาลให้ทานเขาไม่ทานเลย
อ่า อ๋อ
ต้องผัดใส่เนื้อใส่อะไรแบบ อย่างนั้นอ่ะเออใส่เออใส่ไข่เออผัดซีอิ๊วเอออย่างนั้นอ่ะได้
ผัดผัดเป็นเหมือนผัดซีอิ๊วลักษณะมันผัดซีอิ๊วอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ถ้า
อ่า
ทำอย่างทานอยู่ทานอย่างนั้นอ่ะอยู่บ้านก็ทำอยู่
ค่ะ ค่ะ โอเค แต่ว่าถ้าเกิดเป็นเมนูย่างอะไรอย่างเงี้ยก็จะไม่มีวุ้นเส้นเลยใช่ไหมคะ
ไม่ค่ะไม่
ไม่มี
อ่าโอเค
ค่อยไม่ค่อยเท่าไหร่วุ้นเส้นเนี่ยพวกประเภทพวกแบบอะไรอ่ะเขาเรียกอะไรนะ
เส้นเส้นเซี่ยงไฮ้อย่างเงี้ยสาคูอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่เป็นคือคือไม่ชอบทานอยู่แล้วเดิมใช่ไหมคะ
เออใช่ ไม่ค่อย แล้ววุ้นเส้นก็นานๆทำทำทำก็ทำอยู่ผัดวุ้นวุ้นเส้นอะไรอย่างเงี้ย
อ่าโอเคได้ค่ะทีนี้
ทานสุกี้สุอย่างก็ทานได้ทาน
อ่าโอเคค่ะ
ทานอยู่อยู่บ้านก็ทำกันทานทุกอาทิตย์ทุกอาทิตย์
ค่ะค่ะ
แต่เราก็พยายามว่าไม่ให้มีเกลือแค่นั้นแหละ
โอเคพยายามปรุงอ่าพยายามปรุงเกลือน้อยๆใช่ไหมคะ
ต้มกระดูกหมู เออ ไม่ไม่ใส่เลยดีกว่าเออ
อ๋อไม่ใส่เกลือเลยเป็นซีอิ๊วขาวซอสปรุงรสน้ำปลาแทนเนาะโอ
เออ
น้ำปลาก็ไม่ค่อยได้ใส่เท่าไหร่
เค โอเค
แต่ซีอิ๊วขาวเฉยๆอยู่บ้านทานอย่างนั้น
ได้ค่ะจ่าได้ทีนี้ทีนี้ถ้าเป็นในส่วนของเนื้อสัตว์อะค่ะ
หมอแนะนำจังได๋จังได๋
ประมาณกี่เท่าประมาณกี่เท่าของจานนี้คะ
อันนี้
โอ้เนื้อสัตว์นี่เยอะเลย
อ๋อตอนนี้ใช่ไหมคะ
ชอบ
ใช่
ชอบเนื้อสัตว์
อ๋อโอเคประมาณถ้าถ้าสมมุติว่าเราลองแบบตวงแบบนับเป็นช้อนอย่างเงี้ยประมาณกี่ช้อนนี้ได้คะ เป็นเป็นช้อนทานข้าวต่อต่อหนึ่งมื้ออาหารนะคะ
สัก เนี่ย ถามคนทำอาหาร
ห้าช้อนคุณปะ
ประมาณห้าช้อนอ๋อโอเค
เอาทานแบบส้มอะไรเงี้ยก็หมูส้มนะ
อ๋อส้มหมูส้มหมู
เออส้มหมูนะชอบทาน
โอเคเอาชอบทานตอนนี้ยังทานอยู่ไหมคะ
ทานตอนเช้านี่ชอบทานแต่พยายามไม่ให้ทานบอกว่ามันจะไม่ไม่ดีนะเพราะว่ามัน่มี
อ๋อโอเค ใช ใช่
อัน
โซเดียมค่ะใช่ส้มหมูนี่ทำเองใช่ไหมคะหรือว่า
โซเดียมเยอะค่ะ
ไม่ส่วนมากซื้อ
ซื้อข้างนอก อ๋อโอเคทีนี้คุณพ่อคะอาหารแปรรูปต่างๆแปรรูปหมายความว่าอะไรที่หมักแล้วก็ดองมาแล้วอ่าอันเนี้ยแนะนำให้คุณพ่อหลีกเลี่ยงนะคะเพราะว่าโซเดียมจะสูงแต่ว่าด้วยความที่พอเราดองมาหมักดองมาอะค่ะมันเหมือนมันมีรสชาติเปรี้ยวขึ้นมาแล้วทำให้คนไข้รู้สึกว่าอาหารไม่เค็มแต่คือจริงๆตัวนั้นนะคะโซเดียมมันสูง
อืม อืมเขาใส่เยอะนะโซเดีย่มอ่ะ
อ่าใช ใช่แล้วจะมีผลกับความดันคนไข้แล้วก็มีผลกับไตคนไข้ได้อ่า
รู้ ส้มหมูนะจะว่าส้มหมูนะเพราะว่า
จ้า ส้มหมูจ้าคุณพ่อ
กินบ่ได้เพราะว่ามันคั่นด้วยด้วยเกลือหลายนั่นนะแต่ว่าบุคคลกิน
อ่า
เข้าใจเหรอ
แต่แต่หมูหมูอะค่ะคนไข้ทานได้แต่ต้องเป็นหมูที่เราเอามาปรุงใหม่
เออ อืม
นะคะเราเอามาปรุงใหม่ทำเมนูที่ชอบได้เลยคนไข้จะทานได้ดีขึ้นหมายถึงว่าถ้าคนไข้ชอบผัดเราก็ผัดอ่าถ้าคนไข้ชอบทานย่างเราก็ย่างแต่ว่าเราต้องตวงปริมาณให้เหมาะสมนะคะทีนี้พอเราเริ่มมีปัญหาในเรื่องของไตอะค่ะหนึ่งเลยพลังงานที่ร่างกายควรได้รับจะต้องเพียงพอด้วย
อืม
อ่าหมายความว่า อ่าสารอาหารแต่ละหมวดอะค่ะเราจะต้องทานอาหารให้ครบห้าหมู่นะคะมีข้าวมีมีมีกลุ่มแป้งปลอดโปรตีนกลุ่มนี้ซึ่งรอบนี้คุณพ่อน่าจะไม่ค่อยได้เพิ่มกลุ่มนี้เท่าไหร่กลุ่มวุ้นเส้นกลุ่มกลุ่มกลุ่มแป้งปลอดโปรตีนกลุ่มนี้
ใช่ใช่รู้รู้ค่ะ
ทีนี้วันนี้ค่ะก็เลยจะชวนญาติคุยว่าเราจะดัดแปลงเมนูยังไงให้คนไข้ทานได้นะคะเพราะยังไงยังอยากให้เพิ่มตัวนี้อยู่เพราะตัวข้าวของเราอะค่ะถ้าประมาณสองทัพพีเนี่ยถ้าเทียบกับทั่วๆไปเลยอะค่ะเราก็จะถือว่าค่อนข้างน้อยถือว่าค่อนข้างน้อยเกินไปและพลังงานจะไม่พอเราเลยต้องเสริมตัวนี้เข้าไป
อืม อืม
นะคะอ่าวันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวคุณพ่อแชร์เมนูได้นะคะว่าคุณพ่อชอบทานเมนูอะไรเพราะว่าเดี๋ยวหลังจากนี้จะเริ่มให้ให้ให้เพิ่มตัวนี้เพิ่มเข้าไปหน่อยคือลักษณะสัดส่วนอะจะคล้ายๆเหมือนที่โรงพยาบาลเตรียมให้แต่เพียงแต่ว่าเมนูอาจจะแตกต่างไปหน่อยตามที่คนไข้ชอบได้เลยนะคะ
อืม
อ่าทีเนี้ยข้าวต่อหนึ่งมื้ออาหารนะคะจะอยู่ที่ประมาณสองทัพพี
ส่วนทัพพี
อ่าสองทัพพีคือสองสองสองจานนี้ สองจานนี้นะคะสองจานนี้หรือสองทัพพีนี้
อืม
อ่าประมาณนี้ต่อหนึ่งมื้ออาหารนะคะ
อืม
ทีเนี้ยถ้าเท่านี้ถ้าเทียบกับส่วนสูงของคนไข้แล้วค่ะคนไข้จะไม่อิ่ม
อืมค่ะ
อ่าและพลังงานจะไม่พอ
ค่ะ
ทีเนี้ยเราเลยจะหาวิธีเพื่อที่จะเพิ่มเพิ่มกลุ่มนี้เข้าไป อ่าอย่างสมมุติว่าคนไข้ชอบทานผัดใช่ไหมคะอ่าเราสามารถผัดวุ้นเส้นเนี้ยค่ะใส่ผักกาดขาวใส่กะหล่ำปีอะไรอย่างเงี้ยค่ะใส่ไข่ใส่หมูลงไปในนี้ก็ได้นะคะเพื่อให้คนไข้ได้ทานและได้พลังงานที่เพียงพอเพราะว่าสำคัญเลยเราอาจจะต้องเติมน้ำมันเพิ่มเข้าไปหน่อยอย่างสมมติว่าเราทำเมนูย่างหรือเมนูลาบอย่างเงี้ยค่ะเราจะไม่ค่อยได้เติมน้ำมัน
อืม เออใส่อย่างนั้นแหละทาน ค่ะ อืม
อ่าพลังงานเราก็จะค่อนข้างหายไปจากตรงนี้ด้วยนะคะอ่าเพราะฉะนั้นอาจจะต้องเพิ่มเพิ่มเพิ่มเมนูตรงนี้ค่ะเพิ่มเข้าไปให้คนไข้หน่อยแล้วก็ควบคุมอ่าโปรตีนโปรตีนหมวดโปรตีนนะคะให้เหมาะสม โปรตีนทีเนี้ยค่ะเราจะนับรวมหมดเลยไข่ขาวเนื้อปลาเนื้อหมูเนื้อไก่นมอันนี้คือกลุ่มโปรตีนทั้งหมดเลยนะคะทีเนี้ยโควต้าของคนไข้มีมื้อหนึ่งมื้ออาหาร
อืม
อ่าก็คือสามช้อน สามช้อนสามช้อนนี้ ต่อหนึ่งต่อหนึ่งมื้ออาหารอันนี้คือสองช้อน
อืม อืม
อ่าสมมติว่าหนึ่งมื้ออาหารคนไข้ทานเป็นเมนูปลาอ่าสมมุตินะคะเป็นปลาย่างสมมุติเป็นปลาย่างคนไข้สามารถเอาปลาประมาณทานปลาประมาณปลาย่างประมาณสองช้อนนี้เสร็จแล้วคนไข้จะเหลือไข่หนึ่งฟองเอาไปไว้ผัดใส่วุ้นเส้นก็ได้
อืม
อ่าให้คนไข้ได้ทานแล้วก็มีข้าวสวยประมาณสองทัพพีให้คนไข้ทานต่อหนึ่งมื้ออาหารประมาณนี้ค่ะหน้าตาอาหารของเราก็จะคล้ายๆแบบประมาณนี้แต่เมนูเนี่ยเราขึ้นอยู่กับคนไข้เอาที่เมนูที่คนไข้ชอบเพราะว่าถ้าเป็นเมนูที่คนไข้ชอบเริ่มเริ่มจากเมนูที่คนไข้ชอบคนไข้จะทานได้ดี หรือจะทำลาบ ก็ได้
อืม
อ่าลาบปลาแล้วใส่วุ้นเส้นลงไปในลาบปลาหน่อยแล้วก็ทานกับข้าวอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อ่าเมนูก็จะดูหลากหลายมากขึ้นกลิ่นหอมของข้าวคั่วกลิ่นหอมของต้นหอมผักชีอาจจะทำให้คนไข้ทานได้ดีขึ้น นะคะ อ่าโอเค ประมาณนี้ค่ะในในในส่วนของการดัดแปลงเมนูนะคะพยายามเพิ่มเพิ่มแป้งกลุ่มนี้เข้าไปหน่อยคุณพ่อไหวไหมคะ
อืม
ทานให้อยากอยากให้เพิ่มกลุ่มนี้เพิ่มเข้าไปจะได้พลังงานเพียงพอ
อืม
ลองดู
ได้
สำคัญสำคัญมันสองคนนี้จะเป็นผู้ทำ
จ๋า อ่าโอเค
ทำให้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 ทานนะบอก
โอเค
อ่าทำ
ค่ะ
ทานว่าเออ
ทำไปแล้วไม่ทานมันก็ไม่
เออ
อ่าต้องช่วยกันใช่ไหมคะคุณพ่อเนาะเดี๋ยวมีเชฟประจำตัวทั้งสองท่านเลยเตรียมอาหารให้นะคะ
เออ มันขึ้นกับสองคนนี่
อ่า
อันนี้อันนี้อันนี้เป็นภรรยาอันนี้เป็นลูกบอก
อ่าโอเค
เออ
โอเคค่ะ
สองคนต้องสมทบกันว่า
ภรรยาแล้วก็
ได้
จะทำอย่างให้ให้ให้พ่อกิน
ให้ทานใช่ไหมคะ
ให้ทานเพราะว่า บางเทื่อเขาก็ มันบ่แซ่บเขาก็กินน้อย
อ่
อืม
เออบางเทื่อ
า
โอ้ยกินน้อยได้แล้วยากอันนี้ดี
อ่าโอเค
ยากอันนี้เพิ่ม นานๆเราก็ทำมาตามใจพอหน่อยนึง
อ่าโอเค
อ่าอยากให้ตามใจทางนี้เดตามใจทางนี้เด
ค่ะ อ่า อ่าโอเคเนาะเจอกันเจอกันครึ่งทางใช่ไหมคะได้เพราะว่าทั้งสองท่านเป็นเชฟก็จะ
เอออยากจะเป็นทั้ง
create เมนูให้เหมาะสมกับโลก
ก็พยายามทำอาหารให้มันให้มันถูกใจ
ค่ะ
ถ้าให้คนคน
ถ้าทำไม่ถูกใจก็ไม่อยากทานนั่นแหละ
คน
ค่ะ
ลำบาก
คนใช้มาทำมาแทนก็ให้ทางนี้เป็นผู้แนะนำ
อ
อ่า
อืม
่าค่ะแล้วก็ผลไม้ก็ทานได้นะคะ
แต่ว่านานๆทีว่าโอ้ยยากอันนี้เด้อ
ค่ะ
ก็ตามใจพ่อแด
อ่า
คุณพ่อน่าน่าจะมีอยู่สองประเด็นของที่หมออ่าชวนพ่อคุยรอบนี้นะคะ
อ่า
อันที่หนึ่งก็คือเหมือนกับว่าเอ่ออยากจะได้เนื้อเยอะๆถูกไหมคะ เหมือนว่าอ่าอย่างเงี้ย
ใช่
อ่า
จากที่เราคุยกันไว้เนี่ยต่อหนึ่งมื้อเนี่ยของพ่อมีโควต้าของเนื้อสัตว์เนี่ยแค่ประมาณสามช้อนแต่ใส่ไปห้าอันนี้คือจุดที่ต้องระวังนะคะ
สามช้อน ใช่ ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นในมุมเนี้ยถ้าเกิดว่าใส่สามช้อนแล้วเป็นชิ้นๆเนี่ยแล้วมันคลุกไม่ทั่วคุณพ่ออาจจะปรับอาจจะต้องเป็น
บด
เป็นเป็นบดเป็นสับแล้วก็จะคลุกกันได้ทั่วนะคะ
เป็นบดเป็นสับ
ก็ปิ้งไก่อย่างเงี้ย
อ่
อืม
ต้มเป็ดอย่างเงี้ยจะทำไงก็ต้องให้เขาทานอ่ะแกงส้มอย่างเงี้ย
า ค่ะ อา
ทำแกง่ส้มให้เขาทานเนี่ย
อ่ะอย่างแกงส้มเนี่ยถ้าเราลองเปลี่ยนไปเป็นต้มยำอย่างเงี้ยได้นะคะ
ต้มเขาไม่ทานเผ็ดทานต้มทำทำ
หมายถึงว่า
เรื่องเผ็ดนี่กินมาได้ก็
เผ็ดไม่ทานเลย
อ๋อโอเค
อ่า
จะทาน
ไม่
อ่า
ต้มส้มใส่มะขามใส่อะไรธรรมดาอย่างเงี้ย
ค่ะ อ่าใส่ ใส่นิดหน่อยหรือใส่มะนาวอย่างเงี้ยได้
อะไรอย่างเงี้ยน่ะ มะนาวเออได้อย่างเงี้ยใส่
อ่าได้ใส่ได้ทำได้ค่ะ
ทานเผ็ดไม่เกินเม็ดหนึ่งหรอกไม่ทานเผ็ด
อ่าโอเคโอเค
อืม
เรื่องใส่เผ็ดไม่ต้องห่วงเรื่องเผ็ดไม่ทานเลย
ได้ ได้ได้
ได้โอเคอันอันอันนี้คืออันที่หนึ่งที่หมอเอ่อแจ้งนะคะก็คือเรื่องโปรตีนระวังจะเกินนะคะ
ได้ ค่ะ
อันที่สองก็คือพลังงานดูเหมือนแบบเอ๊ะเราดัดแปลงแล้วเค็มก็เค็มก็ไม่ได้อันนู้นก็ไม่ได้ดูเหมือนรสชาติจะอ่อนไปทำให้ไม่ค่อยอยากอาหารเพราะฉะนั้นเอ่อกลุ่มพลังงานจะหายไปสิ่งที่คุณพ่อจะเพิ่มได้อันที่หนึ่งวุ้นเส้น
หายไปใช่
ไม่อยากทานเลย ก็ต้องยอมก็ต้องยอมฝึกคุณพ่อเพราะว่าถ้าไม่งั้นพลังงานมันไม่เกินค่าไตเอ่อพลังงานมันไม่ถึงค่าไตกลัวเดี๋ยวจะแย่ลงเพราะฉะนั้นพ่อต้องต้องพยายามหัดหัดทานมีเลือกได้สามช้อยส่วนใหญ่ที่เราแนะนำกันนะคะก็จะมีวุ้นเส้นก๋วยเตี๋ยวเซี่ยงไฮ้แล้วก็สาคูกลุ่มนี้ทานได้นะคะแล้วก็อีกอันนึงก็คือน้ำมันบางทีคนจะเข้าใจว่าเป็นคนไข้ไตเนี่ยพยายามเลี่ยงน้ำมันกลัวคอเลสเตอรอลจะเกินกลัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นน้ำมันถ้าเกิดว่าคุณพ่อทานอาหารได้น้อยกลุ่มน้ำมันเนี่ยจะช่วยก็ใช้น้ำมันรำข้าวนะคะใส่ผัดผัดหอมๆไปกับ
ทานไม่ถึง
อืม
วุ้นเส้นก็ได้กระเทียมเจียวอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ถ้าเกิดมันไม่อิ่มจริงๆอาจจะต้องแบ่งเช่นเนื้อสัตว์เนี่ยมื้อนึงมันได้สามช้อนโต๊ะใช่ไหมคะคุณพ่ออาจจะสองช้อนโต๊ะอ่ะเก็บไว้เป็นอันหลักก่อนแล้วก็อาจจะเหลืออีกหนึ่งช้อนโต๊ะเนี่ยดัดมาเป็นวุ้นเส้นใส่กับไข่หรือใส่กับหมูอะไรเงี้ยค่ะเพื่อเพื่อให้วุ้นเส้นมันก็จะได้มีเนื้อสัตว์อีกเพราะถ้าไม่งั้นวุ้นเส้นใส่กับกระเทียมบางทีทานไม่ไหว
วุ้นเส้น ใช่
ค่ะ
ค่ะ
ก็ยังต้องสู้ต่อนะคุณพ่อค่าไตยัง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยยังเหลือสบายๆในการที่จะชะลอไตเสื่อมอยู่นะคะอย่าเพิ่งหมดแรงอย่าเพิ่งหมดกำลังใจแต่ว่าก็จะเป็นทางที่ต้องเรียนรู้กัน เรื่อยๆนะคะ บางทีมารอบแรกอุ๊ยอ่าดีใจได้สูตรอาหารกลับไปมันทำไม่ได้อะก็ต้องลองมาคุยกันว่าจะปรับเปลี่ยนยังไงได้บ้าง
ใช่ ค่ะ ใช่
ไหวไหมคะ
ไหว
อืมก็จะพยายาม
ไหวเออ
สู้ๆนะสู้
<laughs> บ่นานๆเราก็
<laughs> ใช่
ๆอืม
กินตามสูตรนี้เนาะ
ค่ะ
นานๆเราก็กินตามใจเราหน่อยนึง
แอบได้ไหมคะปุ้ยแอบได้ไหม
จริงๆไม่อยากให้แอบเลยค่ะเพราะว่าจริงๆการการทานอาหารนะคะต้องบอกว่าการควบคุมอาหารสำหรับสำหรับสุขภาพนะคะมันมันลักษณะแนวโน้มอะอยากให้เป็นในลักษณะของการปรับพฤติกรรมอ่า
<laughs> อืม
อืมใช่
แล้วเราค่อยๆปรับไปแล้วเราจะคุ้นชินนะคะอ่า
อืม
ใช่
เพราะเราจะคุ้นชินแต่ว่าถ้านานๆทีเราแบบแอบมีบ้างมันจะทำให้เรารู้สึกเหมือนเหมือนอยากทานใช่เราจะรอเราจะรอ
รอ
cheat day อยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นอยากให้ปรับ
ใช่เหมือนเหมือน เหมือนขอโทษทีเหมือนกับว่าชอบทานน้ำอย่างเงี้ยก็ไม่อยากทานน้ำเยอะนะต้องทานข้าวจนหมดแล้วค่อยทาน
เหมือนรอวันหยุด
อ๋อ
น้ำทีเดียวบอกทานเถอะทานไปทีละน้อยเวลาทานข้าวแบบอย่าให้มัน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 แน่นอ่ะเออ
มันติดคอเหรอคะ
เราจะต้องทานข้าวเสร็จหมดเรียบร้อยก่อนก่อนถึงจะทานน้ำไม่ไม่แม่ไม่อยากให้ทำอย่างนั้นอ่ะอยากให้ทานน้ำทีละนิดเอาไม่มากก็น้อยอย่างเงี้ย
พ่อก็ไม่ค่อยชอบทานน้ำเท่าไหร่
อ๋อ
เดินออกไปข้างนอกตั้งเป็นเกือบชั่วโมงสองชั่วโมงไม่ไม่ถือน้ำออกไปทานด้วยนะเ
อืม
อ
พราะมันอยู่บ้านมันกืว้างไงแม่ต้องไปหิ้วน้ำเอาไปให้เขาให้ทานน้ำหน่อยอะไรอย่างเงี้ยไปคน
ม อื มโอเคดื่มน้ำน้อย
เออ
อืมค่อยๆฝึกคุณพ่อค่อยๆฝึก
ค่ะ
แต่สรุปสรุปมื้อแล้วก็กินไล่อยู่
ค่ะ อ๋อวันหนึ่งวันหนึ่ง
วันเออ
แต่ว่า
ทานเยอะ
สรุปมื้อ
ก็ดีขึ้นนะ
อยู่
บางเทื่อเราก็
ถ้าพูดพูดหน้าตาค่อยชั่วขึ้นนะ
กิน
อืม
ผิวพรรณนะดูก็รู้เออ
ดูดูดูสดชื่นแข็งแรงขึ้น
ใช่ใช่
เออ
ค่ะค่อยๆฝึกก็ได้ค่ะ
ค่ะ
เออ
ใช่
โอเคแล้วเดี๋ยวรอบหน้านะคะมารอบหน้าแบบแข็งแรงเลยนะแล้วเดี๋ยวมาลุ้นผลเลือดกันใหม่
อาจจะต้องค่อยๆปรับ
อืม
<laughs> ค่ะ
ได้ค่ะ